ตอนที่942การดวล เอาละอย่าสุภาพเกินไปฉันไม่ได้พูดกับคุณในฐานะเจ้าหน้าที่ แต่ในฐานะผู้ชายเจียงวูอยู่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ทั้งวูหลินคิดด้วยเท้ารู้ว่าทำไมคนคนนี้จึงมาที่นี่และอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นแล้วคุณเป็นอะไรไป เจียงวูอยู่พูดตรงประเด็นฉันชอบหลงหยูเสียมาหลายปีแล้ว ฉันอยากจะท้าทายคุณมาต่อสู้กันตัวต่อตัวหากคุณชนะฉันจะซ่อนตัวให้ห่างไกลหากคุณแพ้หากคุณแพ้ เมื่อมาถึงจุดนี้เขาเกาหัวและพูดไม่ได้อีกต่อไป ทั้งวูหลินคิดว่าเขาจะพูดว่าถ้าเขาแพ้เขาจะอยู่ห่างจากหลงหยูเสีย เจียงวูหยูพึมพำกับตัวเองฝนและหิมะไม่ใช่ของดีและดูเหมือนว่าจะยอมรับไม่ได้ลืมมันซะเถอะฉันคิดว่าคุณอารมณ์เสียมาสู้กัน อย่าพูดถึงเรื่องอื่นเลยฉันอยากจะเอาชนะคุณก็แค่นั้นแหละง่ายๆคุณกล้าไหมไปที่ห้องต่อสู้กันเถอะ ทั้งวูหลินเกือบหัวเราะ ผู้ชายคนนี้น่ารักและซื่อสัตย์มากท่านก่อนอื่นฉันอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่าฉันมีแฟนแล้วผู้การหลงและฉันเป็นแค่เพื่อนกันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ประการที่สองท่านถ้าจะตีฉันจริงๆก็เป็นไปไม่ได้ฉันไม่จำเป็นต้องสู้กลับด้วยซ้ำ หมัดเดียวสามารถนำไปสู่การต่อสู้นับร้อยครั้งคุณคิดอย่างไร เจียงวูหยูผงะไปคุณมีแฟนหรือยังแต่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็ดูดุร้ายเจ้าหนูคุณไม่อยากอยู่ในเรือสองลำเหรอ ทั้งวูหลินอดไม่ได้ที่จะร้องไห้และหัวเราะ มันยากมากที่จะพูดคุยกับผู้ชายตรงๆ ตกลงครับฉันจะสู้กับคุณอย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถใช้เจ้าหน้าที่หลงเป็นเดิมพันได้แต่คุณไม่สามารถต่อสู้แบบสบายๆได้ แล้วเราจะเดิมพันการหาประโยชน์ทางทหารและบอกหมายเลขมาให้ฉันหน่อย เจียงวูอยู่เลิกคิ้วพร้อมกับพูดว่าการหาประโยชน์ทางทหารคุณจะเอาการหาประโยชน์ทางทหารของคุณมาเดิมพันกับฉันได้จากที่ไหน ทั้งวูหลินพูดว่าถ้าฉันไม่มีตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่มีมันในอนาคต เห็นไหมว่าฉันได้รับรางวัลร้อยโทตั้งแต่นั้นมา ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าฉันมีศักยภาพน้อยที่สุดถ้าฉันแพ้ฉันจะตอบแทนคุณด้วยการหาประโยชน์ทางทหารที่ฉันได้รับในอนาคต เจียงวูอยู่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเอาล่ะฉันจะจ่ายค่าคะแนนบุญในห้องต่อสู้ จากนั้นฉันจะเดิมพันคุณ 1,000 คะแนนคุณกล้าไหม ทั้งวูหลินพูดว่า 1,000 มันน้อยไปหน่อยเหรอ การจะเลื่อนตำแหน่งจากร้อยโทเป็นร้อยโทได้จำเป็นต้องมีบุญกรรมนับหมื่นวิธีนับบุญหมื่นกรรมสัตว์นรกเช่นค้างคาวสี่เล็บมีบุญ10ประการ ฆ่าพันคนก็พอ ส่วนสัตว์นรกอย่างบ้านอันนั้นต่างก็มีบุญมากถึง 2,000 บุญหากมีการต่อสู้กันหลายคนกองทัพเทพเทพโลหิตจะมีระบบพิเศษในการจัดสรรบุญตามการมีส่วนร่วมระหว่างการต่อสู้ 1,000 ยังน้อยไปเหรือคุณเพิ่งมาที่นี่ ดังนั้นคุณอาจไม่สามารถเก็บมันไว้ได้ภายใน2 หรือ 3 เดือนเจ้าหนูคุณคิดว่าคุณจะสูญเสียแม้กระทั่งชุดชั้นในของคุณหรือไม่ เจียงวูหยูพูดด้วยความโกรธในมื้อเย็นวันนั้นถังวูหลินกินบุญของเขาไปมากกว่า 3,000 ผลในคราวเดียวคิดดูตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ ถังวูหลินกล่าวว่าเอาละเขาไม่ต้องการรังแกคนที่ซื่อสัตย์เช่นกันทำเงินได้น้อยลง พลังวิญญาณของเจียงวูอยู่ผันผวนรอบวงแหวนที่6เขายังเป็นคู่ต่อสู้ในวงที่6ด้วยแต่คนเดียวที่สร้างปัญหาให้กับถังวูหลินจริงๆคือหลงเย่ ดังนั้น เขาจึงค่อนข้างมั่นใจกับเจียงวูหยู เจียงวูหยูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและนำถังวูหลินตรงไปยังบริเวณที่อยู่อาศัยของกองทัพเทพโลหิต พื้นที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ของบ้านซึ่งทั้งหมดเชื่อมต่อกันนอกเหนือจากการไม่สู้รบและปฏิบัติภารกิจแล้วที่นี่ยังเป็นสถานที่สำหรับทหารของกองทัพเทพโลหิตเพื่อฝึกฝน ความบันเทิงและผ่อนคลายภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับกิจกรรมต่างๆมากมายและแน่นอนว่ายังมีห้องต่อสู้ที่คุณสามารถฝึกการต่อสู้จริงได้ด้วย เนื่องจากยังเช้าอยู่จึงมีคนน้อยมากในห้องนั่งเล่นและมีเพียงบางคนเท่านั้นที่ผลัดกันฝึกซ้อมหรือพักผ่อนที่นี่ การเช่าห้องสงครามมีค่าใช้จ่าย50แต้มต่อชั่วโมงทุกอย่างที่นี่ต้องแลกเป็นแต้มบุญจุดประสงค์คือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทหารต่อสู้อย่างกล้าหาญ เจียงวูหยูปัดสร้อยข้อมือโลหะบนข้อมือของเขาที่ประตูห้องสงครามและบุญของเขาลดลง50ตามธรรมชาติ ตอนนี้ถังวูหลินก็มีสร้อยข้อมือโลหะแบบนี้เช่นกัน สิ่งนี้เรียกว่าแหวนเทพโลหิตและมันมีประโยชน์มาก มันสามารถบันทึกข้อมูลของนักรบได้ และในขณะเดียวกันเมื่อฆ่าสัตว์นรกก็สามารถบันทึกบุญได้โดยตรง ซึ่งยุติธรรมมากภายในกองทัพเทพโลหิตทั้งหมดการบริโภคทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้นด้วยแหวนเทพโลหิตนี้ แหวนเทพโลหิตยังเชื่อมโยงกับสภาวะของร่างกายอีกด้วยเมื่อได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยสำนักงานใหญ่จะได้รับแจ้งโดยเร็วที่สุดเพื่อให้การรักษาหรือช่วยเหลือ ห้องสงครามไม่เล็กจริงๆด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง100 เมตรในเทือกเขาน้ำแข็งและหิมะที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้การสร้างห้องสงครามไม่ใช่เรื่องง่าย50 บุญเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับใช้งาน1ชั่วโมงถ้าไม่มีอะไรการใช้พลังงานของโล่ภายในเพียงอย่างเดียวก็ค่อนข้างมาก เจียงวูหยูถอดเสื้อคลุมของเขาออกแล้วเดินไปที่ด้านข้างของห้องสงครามโดยเปิดฝาครอบป้องกันภายในออก ถังวูหลินก็ถอดเสื้อคลุมของเขาออกด้วยและดวงตาของเขาก็ระมัดระวังไม่ว่าเขาจะตัดสินคู่ต่อสู้อย่างไร เขาจะไม่มีวันดูถูกคู่ต่อสู้นี่เป็นนิสัยที่เขาพัฒนามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและยังถือเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมในฐานะนักเรียนของวิทยาลัยเชรคอีกด้วย ออร่าของเจียงวูหยูก็เปลี่ยนไปเช่นกันเขายังคงน่ารักและซื่อสัตย์มาก่อนแต่ตอนนี้เมื่อเขากำลังจะเข้าสู่โหมดการต่อสู้จู่ๆ เขาก็ดูเหมือนสิงโตพร้อมที่จะโจมตีเป้าหมายของเขาด้วยท่าทางสงบเขามองถังวูหลินด้วยสายตาที่เยือกเย็น คุณพร้อมหรือยังเจียงวูหยูตะโกนใส่ถังวูหลิน พร้อมถังวูหลินยืนอยู่ที่นั่นอย่างเป็นธรรมชาติสายตาของเขาจับจ้องไปที่คู่ต่อสู้ของเขา ติ๊งติ๊งติ๊งทันใดนั้นเสียงเรียกเข้าดังขึ้นจากเจียงหวูทันใดนั้นใบหน้าของเขาเริ่มเขินอายและเขาก็ยกมือขึ้นเพื่อหยุดขออภัยฉันกำลังรับสาย เกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ในห้องสงครามทะเลาะกับน้องชายอะไรนะคุณจะมาเหรอ มันไม่สนุกเลยอย่ามานะโอเคโอเคบรรพบุรุษตัวน้อยฉันไม่สามารถทำให้คุณขุ่นเคืองได้แต่คุณต้องเก็บเป็นความลับ หลังจากวางสายแล้วเจียงหวูอยู่ดูหมดหนทางชีเย่ยืนกรานที่จะมาดูพวกเราต่อสู้ฉันไม่สามารถทำให้ผู้หญิงคนนี้ขุ่นเคืองได้ฉันเกรงว่าเธอจะกลับไปยื่นคำร้องต่อฉันขอโทษด้วยจะให้ในภายหลัง ทั้งวูหลินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตลกเล็กน้อยผู้ชายคนนี้ดูกลัวน้องสาวของเขาเล็กน้อย ใช้เวลาไม่นานเจียงฉีเย่ก็มาถึงอย่างเร่งรีบเมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องต่อสู้และเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเจียงหวูคือถังวูหลินเธอเบิกตากว้างแล้วพูดว่า ฉันบอกว่าพี่ชายคุณโอเคไหมน้องใหม่ท้าทายคนอื่นอ๋อเข้าใจละหึงใช่ไหมมีมนุษยธรรมไหมแล้วถ้าทุบตีหนุ่มหล่อล่ะ เมื่อเจียงหวูอยู่พูดด้วยตัวเองเขาตรงไปตรงมามากแต่เมื่อคำพูดเหล่านี้ออกมาจากปากน้องสาวของเขาเขาก็ทำให้เขาหน้าแดง ชีเย่โปรดลดเสียงของคุณลงไม่ต้องกังวลฉันมีดุลยพินิจนอกจากนี้ เขาเองก็เห็นด้วยถ้าคุณไม่เชื่อฉันถามเขาได้ คุณตกลงที่จะต่อสู้กับพี่ชายของฉันหรือไม่แม้ว่าฉันจะได้ยินอยู่เสียบอกว่าคุณมีพลังมาก แต่พี่ชายของฉันซึ่งเป็นพันโทก็เป็นทหารคุณไม่สามารถทำได้คุณอายุเท่าไหร่และฝึกฝนแบบไหน คุณเหรอพี่ชายของฉันถูกลุงสุทุบตีซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สืบทอดของปรมาจารย์แห่งสายเลือดในอนาคตปากเล็กๆของเจียงหวูอยู่เปรียบเสมือนมีดและเธอก็พูดเร็วมาก ทั้งวูหลินกล่าวว่าฉันทำด้วยความสมัครใจคุณต้องฝึกฝนในการต่อสู้จริงเพื่อปรับปรุง เจียงฉีเย่พูดด้วยความโกรธคุณกำลังขอให้ทุบตีด้วยตัวเองลืมไปเถอะคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการฉันจะเป็นผู้ตัดสินให้คุณขณะที่เธอพูดสิ่งนี้เธอก็เดินออกไป เมื่อเธอเดินผ่านถังวูหลินก็เกิดเสียงแผ่วเบาว่า จิตวิญญาณการต่อสู้ของพี่ชายฉันคือมังกัทราชคุณต้องระวังจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังมาก จุดสุดยอดของระบบพลังดูสิสำหรับเงินที่คุณช่วยชีวิตฉันในวันนั้นฉันได้ตอบแทนบุญคุณแล้วและไม่เป็นหนี้คุณอีกต่อไป หลังจากพูดแล้วเธอก็เดินออกจากห้องต่อสู้ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มังกัทราช ตอนที่943ทั้งวูหลินตกใจมากไม่ใช่เพราะคู่ต่อสู้มีวิญญาณมังกรและจะถูกเขาปราบปรามแต่เป็นเพราะวิญญาณมังกัทราชดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ที่จะดำรงอยู่ได้ภายใต้สถานการณ์ปกติ หลังจากฟังคำพูดของเจียงฉีเย่แล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองเจียงหวูด้วยความชื่นชมเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆที่จิตวิญญาณการต่อสู้ได้กลายพันธุ์ไปขนาดนี้ ทั้งวูหลินมีมังกัทราชอยู่ด้วย ดังนั้นเขาจึงรู้โดยธรรมชาติว่ามังกัทราชนั้นทรงพลังเพียงใดหากไม่ใช่เพราะเลือดของเขาเองที่จะยับยั้งคู่ต่อสู้ของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจะไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาจะสามารถเอาชนะปรมาจารย์วิญญาณมังกัทราชที่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นจักรพรรดิวินวงแหวนที่6ได้หรือไม่ เอาล่ะคุณพร้อมหรือยังเสียงของเจียงฉีเย่ดังเข้ามาทางลำโพง พร้อม ถังวูหลินและเจียงวูอยู่พูดพร้อมกัน เริ่ม ขณะที่เจียงฉีเว่ตะโกนเสียงดังเจียงหวูก็ก้าวเท้าซ้ายไปบนพื้นแล้วส่งเสียงคำรามอย่างหูหนวกและผู้คนก็รีบวิ่งไปหาถังวูหลินเหมือนรถปราบดิน ขณะที่ร่างกายพุ่งไปข้างหน้าร่างกายของเจียงวูอยู่ก็เริ่มบวมอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายส่วนบนเพียงไม่กี่ก้าวความสูงของคนทั้งหมดก็เกิน7 เมตรเหมือนกับสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายมนุษย์ ผิวหนังบนร่างกายส่วนบนของเขาเป็นเหล็กสีดำทั้งหมดโดยมีเกล็ดหนาปกคลุมร่างกายของเขาเหมือนแร่โลหะและดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงออร่าที่แข็งแกร่งทำให้อากาศรอบตัวเขาดูบิดเบี้ยว วงกลมวงแหวนแห่งวิญญาณปรากฏขึ้นจากเท้าของเขาสีม่วง4อันและสีดำ2อันเขาเป็นจักรพรรดิวินแห่งแหวนที่6จริงๆและการรวมกันของวงแหวนวิญญาณนั้นทรงพลังมาก จิตวิญญาณการต่อสู้ของสัตว์ร้ายขั้นสุดยอดใกล้เข้ามาแล้วในการแข่งขันแห่งความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงฉันกลัวว่าแม้แต่ลิงยักษ์ไททันของหยวนเอินก็ไม่สามารถเทียบเคียงเขาได้ คุณต้องรู้ว่าเขาเป็นเพียงผู้พันผู้บัญชาการของกองทัพเทพโลหิตแต่เขามีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ซึ่งทำให้การตัดสินของถังวูหลินเกี่ยวกับกองทัพเทพโลหิตสูงขึ้นไปอีก โดยไม่ต้องใช้ความสามารถของแหวนแห่งวิญญาณเจียงวูอยู่ก้าวย่างก้าวใหญ่และเจียงวูอยู่ก็ทะยานขึ้นไปในอากาศแล้วและพุ่งตรงไปที่ถังวูหลิน ในเวลานี้ดวงตาของถังวูหลินก็สว่างขึ้นเนื่องจากเขากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งที่บริสุทธิ์เช่นนี้จึงเป็นเรื่องปกติที่การชนะด้วยความแข็งแกร่งจะเป็นอุปสรรคต่อคู่ต่อสู้มากที่สุด วงแหวนวิญญาณสีทองสี่วงลุกขึ้นอย่างรวดเร็วจากใต้ฝ่าเท้าของเขาและเกล็ดสีทองก็ปกคลุมทั่วร่างกายของเขาด้วย ออร่าของถังวูหลินก็เพิ่มขึ้นในทันทีและเลือดของราชามังกรทองก็ผันผวนออกไปข้างนอกโดยไม่ลังเล เจียงวูอยู่ผู้ซึ่งโฉบออกไปแล้วรู้สึกถึงรัศมีของถังวูหลินรัศมีที่ครอบงำดั้งเดิมของเขาก็หายไปและแม้แต่ร่างกายที่สูง7 เมตรเดิมของเขาก็หดตัวลงเหลือ6 เมตรในอากาศดวงตาสีแดงเลือดเต็มไปด้วยสีอันน่าทึ่ง และในขณะนี้ถังวูหลินก็มาถึงตรงหน้าเขาแล้วกำหมัดของเขาด้วยกรงเล็บมังกรทองในมือขวา และโจมตีด้วยหมัดของเจียงวูหยู บูม ห้องต่อสู้ทั้งหมดสั่นสะเทือนด้วยเสียงคำรามที่รุนแรงถังวูหลินตกลงมาจากท้องฟ้าแต่เจียงวูหยูถูกส่งให้กระเด็นไปหลายสิบเมตรด้วยหมัดของเขาและกระแทกพื้นโดยตรง มีเสียงอุทานออกมาจากลำโพงแต่เป็นเสียงของเจียงฉีเย่ เจียงวูหยูแพ้การแข่งขันจับมือในวันนั้นแต่จากมุมมองของเจียงฉีเย่นั่นเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้ใช้จิตวิญญาณการต่อสู้เมื่อจิตวิญญาณการต่อสู้มังกัทราชของพี่ชายถูกปลดปล่อยออกมา มันจะเป็นการดำรงอยู่ที่อยู่ยงคงกระพันในโลกแห่งอำนาจอย่างแน่นอน แต่ในขณะนี้สิ่งที่เป็นอยู่ตรงหน้าเขาคือเป็นอีกฉากหนึ่ง อย่างที่ทุกคนรู้ถังวูหลินก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันในเวลานี้ มังกัทราชเองเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากสายเลือดของราชามังกรทองแม้ว่าจะไม่ใช่มังกรจริงๆแต่ก็มีสายเลือดของราชามังกรทองโดยตรง แต่ในทางกลับกันเขาควรได้รับอิทธิพลมากที่สุดจากสายเลือดของราชามังกรทองของถังวูหลินเช่นเดียวกับวิญญาณมังกรทรราชในตอนนั้นมันยอมจำนนโดยตรงต่อสายเลือดราชามังกรทองของถังวูหลิน ดังนั้นเมื่อถังวูหลินต่อสู้กับเจียงวูอยู่ในตอนนี้ ในจินตนาการของเขาเจียงวูอยู่น่าจะพ่ายแพ้โดยตรงและจากจุดเริ่มต้น สายเลือดของเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อเจียงวูอยู่แต่ในระหว่างการชนกันจริงถังวูหลินค้นพบว่าพลังที่มาจากมือของเจียงวูยังคงทรงพลังมากอย่างน้อยก็มากกว่า 100,000 กิโลกรัม ไม่ใช่ว่าการปราบปรามสายเลือดของเขาไม่ได้ผลแต่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเจียงวูนั้นแข็งแกร่งเกินไปด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งของเขาเขาชดเชยส่วนหนึ่งของผลการปราบปรามสายเลือด เจียงวูอยู่ลุกขึ้นจากพื้นเขาไม่ได้รับบาดเจ็บมังกรางกรเป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแกร่งทางกายภาพทั้งในด้านการโจมตีและการป้องกัน แต่พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจต้านทานได้ของถังวูหลินในตอนนี้ทำให้หัวใจของเขาตกตะลึงอย่างสุดซึ้ง ในบรรดาเพื่อนร่วมงานของเขาเขาไม่เคยพบใครที่มีพลังเหนือกว่าตนเองเขาแพ้การจับมือกับถังวูหลินในวันนั้น และเขายังคงปลอบใจตัวเองได้เพราะไม่มีใครใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่เขายังห่างไกลจากคู่ต่อสู้ของถังวูหลิน สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือจิตวิญญาณการต่อสู้และเลือดของเขาซึ่งเขาภาคภูมิใจมาโดยตลอดนั้นถูกระงับไว้ต่อหน้าผู้รับสมัครคนนี้ ทันทีที่ถังวูหลินปล่อยรัศมีของราชามังกรทองออกมาเขาก็รู้สึกด้วยซ้ำว่าเลือดแทบจะหยุดนิ่ง ความรู้สึกยอมแพ้จากหัวใจก็ปรากฏออกมา เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาก่อนที่จะต้านทานแทบไม่ได้ แหวนวิญญาณทองคำวิญญาณการต่อสู้ของเขาคืออะไร เมื่อเห็นเขาลุกขึ้นถังวูหลินก็รีบวิ่งไปหาเจียงวูอยู่ในพริบตาฝ่ายตรงข้ามนั้นหายากโดยเฉพาะผู้ที่แทบจะไม่สามารถต้านทานเขาได้ในแง่ของความแข็งแกร่ง กระแสน้ำวนของชีและเลือดในร่างกายของเขาวิ่งด้วยความเร็วสูงและไหลไปยังแขนขาส่วนล่างของเขาภายใต้การควบคุมของเขาและพลังก็ถูกส่งไปยังเท้าซ้ายของเขาทันทีมันเริ่มสั่น และชิ้นส่วนของรัศมีก็ปรากฏขึ้นซึ่งชัดเจน สัญญาณว่าการป้องกันได้รับการเปิดใช้งานจนถึงระดับสูงสุด และร่างของถังวูหลินก็ถูกยกขึ้นสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนภายใต้อิทธิพลของพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้น หลังจากต่อสู้กับโมเหมยในวันนั้นถังวูหลินรู้สึกกลัวความเร็วอย่างมาก แต่เมื่อเขาเรียนรู้ความสามารถของนิกายกายศักดิ์กับมู่เย่เคยบอกเขาว่าในฐานะศิษย์ของนิกายกายศักดิ์ดิสิทธิ์เขาต้องควบคุมมันเป็นของตัวเองก่อน ร่างกายเมื่อบุคคลสามารถควบคุมร่างกายได้อย่างสมบูรณ์เมื่อต่อสู้ประเภทของปรมาจารย์วิญญาณเองก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะแบบฝึกหัดของนิกายกายศักดิ์สามารถชี้นำการผสมผสานระหว่างพลังวิญญาณและพลังร่างกายของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ตาม สิ่งที่ถังวูหลินติดตามมู่เย่ไปฝึกฝนคือร่างกายไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขามีกระแสเลือดความรู้สึกนี้ก็ชัดเจนมากขึ้น ในเวลานี้เขาแค่อยากจะลองดูว่าเขาจะไปได้เร็วแค่ไหนเมื่อเขาออกไปข้างนอกทั้งหมด กระแสน้ำวนของชีและเลือดจมลงและพลังทั้งหมดของชีและเลือดก็ไหลเข้าสู่เท้าซ้ายของเขาในขณะนั้น เมื่อเขาก้าวออกจากเท้านั้นเขาก็รู้สึกเจ็บเล็กน้อยที่เท้าซ้ายของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาอดทนกับมันมาแล้วเกิดจากพลังงานและเลือดมากเกินไป ด้านนอกห้องต่อสู้เจียงหวูอยู่ฟังเสียงคำรามที่ดังกึกก้องและจ้องมองอย่างตกตะลึงเมื่อเห็นสายฟ้าสีทองในห้องต่อสู้ ช่วงเวลาต่อมาเจียงหวูอยู่ที่เพิ่งยืนขึ้นและปล่อยทักษะวิญญาณที่3ของเธอ มันก็บินไปออกมาราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ที่ถูกฟ้าผ่าสีทองบินไปจนสุดกำแพงอีกด้านหนึ่งของห้องต่อสู้และเกาะติดกับมันอย่างแน่นหนา ถังวูหลินปรากฏตัวในตำแหน่งที่เจียงหวูอยู่ยืนอยู่ข้างหน้าและมองลงไปที่หมัดของเขา เขาแปลกใจที่พบว่าเมื่อเขาไปถึงความเร็วสูงสุดความแข็งแกร่งของเขาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น นี่ควรเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเร็วและความแข็งแกร่งความเร็วสูงเทียบเท่ากับการสะสมพลังหากหมัดเมื่อกี้ไม่ใช่แค่หมัดแต่ยังมีมังกรทองพุ่งขึ้นไปบนฟ้าด้วยมันควรจะมีพลังมากกว่านี้ ร่างกายของเจียงหวูอยู่ค่อยๆเลื่อนลงมาในขณะนี้เลือดไหลออกจากปากและจมูกของเขาและจิตใจของเขาก็ว่างเปล่า ในขณะนั้นเขารู้สึกราวกับว่าเขาถูกรถไฟความเร็วสูงนำทางวิญญาณพุ่งชนหัวราวกับว่าทั้งคนกำลังจะพังทลายลง คุณรู้ไหมว่าเขาได้ใช้ทักษะวิญญาณที่3ของเขาแล้วร่างกายมังกัทราชการป้องกันและความแข็งแกร่งได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ในขณะนี้ออร่าเลือดบนร่างกายของคู่ต่อสู้กำลังบุกรุกเลือดของเขาอย่างบ้าคลั่งและความรู้สึกยอมแพ้ในร่างกายของเขาก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆมันสลายจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาอย่างรวดเร็ว เขาไม่เคยเสียใจขนาดนี้มาก่อนแม้ว่าการดูถูกคู่ต่อสู้ของเขาต่ำไปตั้งแต่แรกจะมีเรื่องมากมายแต่คู่ต่อสู้อายุเท่าไหร่ ในฐานะหนึ่งในผู้นำรุ่นน้องของกองทัพเทพโลหิตทำไมฉันถึงประมาทคู่ต่อสู้ของฉันไม่ได้ล่ะ พลังของเขาน่ากลัวขนาดนี้ได้อย่างไร ในขณะนี้เจียงฉีเย่ด้านนอกเห็นว่ารัศมีสีทองที่สี่บนถังวูหลินก็สว่างขึ้น ไม่ดีเจียงฉีเย่ตะโกนในใจและรีบตะโกนเข้าไปข้างในผ่านลำโพงหยุดนะอย่าตีฉัน